สวัสดีค่ะ พี่ขวดมีสูตรสมุนไพรพื้นบ้านสำหรับใครที่มีอาการปวดฟันนะคะ หายได้ง่ายๆ เพียงแค่มีใบโหระพาค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ นี่ค่ะวันนี้นะคะ สิ่งที่จะแก้ปวดฟันให้เราได้ง่ายๆ เพียงแค่มีโหระพาเท่านั้นนะคะ โหระพาเนี่ยเขาถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีความเก่าแก่ นอกจากโหระพาจะมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญถ้าปลูกไว้ที่บ้านก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ วันนี้พี่ขวดซื้อมานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปทำสูตรสมุนไพรแก้ปวดฟันนะคะ ก็ให้เราเด็ดเอาเฉพาะใบแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกไว้เองที่บ้านนะคะ ก็สามารถตัดออกมาแล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะสำหรับการที่จะใช้ใบโหระพาเพื่อแก้ปวดฟันนะคะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรง่ายๆมาฝากค่ะ วิธีแรกนะคะ หากว่าใครมีเครื่องปั่นแบบนี้ เราก็จะใช้ใบโหระพาประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ใส่ลงในโถปั่นได้เลย แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ปั่นง่ายค่ะเสร็จแล้วเราก็ปั่นให้ใบโหระพาละเอียดเลยนะคะ เมื่อเราปั่นได้แบบนี้นะ ก็ให้เราเทออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรองเอาแต่ตัวน้ำของใบโหระพาเท่านั้นนะคะ ตัวน้ำของใบโหระพานี่แหละที่จะช่วยแก้อาการปวดฟันได้ แต่ถ้าที่บ้านของใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็วิธีง่ายๆเลยค่ะ ใช้ครกนี่แหละ เพียงแค่เราซอยใบโหระพานะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีชาวบ้านเลย เราก็โขลกใบโหระพาค่ะ โขลกเขาให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราโขลกเขาจนละเอียดเนี่ย เราก็จะได้ออกมาเป็นน้ำน้ำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วว่าน้ำมันน้อยเกินไป เราจะเติมน้ำสะอาดน้ำอุ่นนะคะ ลงไปหน่อยนึงก็ได้ หรือว่าใครไม่เติมก็ได้นะคะ ถ้าเราเติมก็คลุกเคล้าเขาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วให้เราเตรียมคัตเติ้ลบัดค่ะ ไม้แคะหูที่เราใช้กันประจำบ้านนี่แหละนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ให้มันซับน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยซับน้ำไว้เรื่อยๆ อมน้ำของใบโหระพาเข้าไป เสร็จแล้วก็ให้เรานำก้านสำลีนะคะ อุดไปที่รูฟันหรือโพรงฟันที่เราปวดนะคะ แล้วเราก็กัดไว้ค่ะ ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ อาการปวดที่เราเป็นอยู่จะทุเลาหายได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีคัตเติ้ลบัดแล้วใช้วิธีปั่นได้น้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ ใช้สำลีก้อนได้เลยค่ะ ชุบลงไปนะคะ ชุบลงไปให้เขาซึมน้ำของใบโหระพาเยอะๆเลย เสร็จแล้วก็ให้เราบีบน้ำออกนะคะ แล้วก็นำสำลีก้อนนี้อุดไปที่รูฟันหรือโพรงฟันซี่ที่เราปวดนะคะ แล้วก็กัดไว้ ห้า นาทีค่ะ อาการปวดฟันของเราจะทุเลาหายได้ง่ายๆ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่ทำกันมายาวนานแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ ลองทำกันดูค่ะ